สวัสดีเจ้าโบด้วยเจ้าวันนี้ก็จะป้ามาแอ่ว Costco นะเจ้า ไปกันเลย อุ้ย เหมือนคนบ่ค่อยนักเลยอะทั้งทั้งตี้ วันนี้วันศุกร์นะโอ้เปิ้นก็มีแบบมีขี้ดงขี้ดินอย่างอี้ขายเนาะ โอ้โอ้ยอันนี่ถือว่าถูกมากเลย ขี้ดินนี่ถือว่าถูก เพราะว่ามันแบบเจ็ดสิบลิตรมันพันปลายไปได้อะพันปลายสองพันอ๋อ โบนี่เกลียดมากเลยผัวเทวดาเนี่ย ถ้าเวลามา Costco เมื่อไหร่นะเจ้า แล้วชอบมาโซนเสื้อผ้าเนี่ยไหนๆก็มาโซนเสื้อผ้าละเดี๋ยวต้องซ้อ อะอย่างติดไม้ติดมือก็ไปหาหน่อย โดยเฉพาะที่ว่า วันนี้นะเจ้าโบนะมาได้เอา กระเป๋าสตางค์มา ถ้าจะซื้ออย่างนะ เขาต้องจ่ายอยู่ละ เดี๋ยวพอซื้อสักผืนเนาะ เปิ้นตื่นเต้นกับการที่ว่า จะได้ทาสีห้องใหม่นะเจ้า โอ้ มาถึงกะหันเลย ดีขนาด
See?
What?
This
เปิ้นบอกว่าร้านเนี่ยนะเจ้าถูกกว่าร้านตะกี้ อันนี้ก็จอดรถไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถหาย อ๋อ นี่ไง here.
Okay.
This one.
It's for doing the car.
อ๋อ ก็นึกว่าตอนแรกโบก็นึกว่าอันนี้นะเจ้า คือแปรงทาสีเป็นน้ำบะจ้อยเปิ้นว่าเป็นที่ล้างรถ ตึงบ่ลวกเลยโบเนี่ย ตอนนี้ก็เจอทานที่เอาไปจีทุเรียนแล้วนะเจ้า ก็คือว่าทุเรียนที่โบซื้อไปนะเจ้า มันบ่สุกก็เลยต้องเอาไปจีนะเจ้า ถึงสวรรค์ของโบแล้วนะเจ้า ขนมปัง จะป้าไปพอโซนผลไม้ มีเงาะป่าซาไกนะเจ้า ว่าโบเคยซื้อไปกินแล้วมันเป็นเงาะอ่อนก็เลยแบบ ไม่อยากค่อยซื้อแหมนี่นะ เพราะว่าซื้อไปแล้วมันเป็นเงาะอ่อนนะมันบ่ล้ำมะ ส่วนอันนี้ก็เป็นองุ่นดำนะเจ้า มากล้วยเตดแต่ว่าเอามือกดเขาแล้วมันนุ่มๆแล้วอะ ถ้าจะตับมาได้เมาเมา อันนี้ก็ อะอย่างมะฮูนะเจ้า เอากัน เชอร์รี่สีดำ โอ้ยพอสตรอเบอรี่นี่โดแกนยังใหญ่เลยเจ้า โบซื้อไปกับเพื่อนได้ประมาณเกือบเดือนแล้วอะตอนเนี้ยยังกินบ่หมดเลย ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย พอละออกไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวอยู่เมืองนี้ได้ซื้อแน่เลย นี่ก็เป็นโซนจินนะเจ้า แต่ว่ายังว่าเนาะเดี๋ยวโบจะย้ายบ้านละยังบ่ซื้อเตื้อ เพราะว่าถ้าซื้อไปนะเจ้า ขันยกคันใหญ่อ๋อถ้ากินบ่หมดอ๋อ โอ้อันนี้อะหยังนะ โอ้แป้งเหียมากินก็ได้อ๋อ อันนี้เฮาก็ ย่างไปเลยแล้วนะเจ้าว่าเฮามาเสาะหาแป้งทาสีแต่ว่ามันเสาะบ่เจอนะเจ้า ก็คือมันน่าจะขายหมดแล้วอีเนาะ ก็เลยแบบย่างไปเลยบ่มีหยังล่ะ แต่คิดว่าคงจะไปซื้ออย่างนะเจ้า เป็นโรคซับจางกันเลย ซื้ออย่างบ่ได้นะเจ้า วันนี้นะเจ้าคนเกือบบ่มีเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเจ้าคันนี้มันก็เลยบ่มีคนนี่เนาะ เดี๋ยวมาซอซื้อขนมสักห่อก่อนเถอะ ขนมเก็บกุ้งสักห่อหนึ่งนะเจ้า เพราะว่าบุกเคยซื้อไปแล้วมันก็ล้ำอยู่อีน่ะ ห่อยังใหญ่เลย ถึงเวลาจ่ายสตังค์แล้วเนอะเจ้า <sighs> พระเอกหายไปไหนหาเนี่ย คือขนม ห่อเดียวนะเจ้า ในนี้นะเจ้ามันก็จะมีที่ขายแอลกอฮอล์ตัวแต่ว่าเปิ้นจะส่งให้เฉพาะร้านที่ว่าเป็นร้านค้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะแต่เปิ้นจะมาขายปลีกนะจะมีฮอทดอกไอศครีมแล้วก็ มีพิซซ่าอย่างเงี้ยนะเจ้า ก็มาซื้อกินที่นี่ได้แต่โบชอบกินฮอทดอกเพราะว่ามันถูกแล้วก็ฮอทดอกมันก็แบบล้ำขนาดเลยนะเจ้าโบก็จะสั่งฮอทดอกแล้วก็น้ำปั่นนะเจ้า แต่ว่าผัวเทวดาของโบนะเจ้าเพิ่นก็แบบกลับได้ละกลับได้ละเอียนะเปิ้นยึดละเอียเนาะ ธรรมดานะเจ้าคนเฒ่าแต่ อืมรอก่อนนะเจ้า อืมล้ำล้ำล้ำ แล้วก็นี่ฮอทดอกเจ้าเดี๋ยวโบเอาไปกินในรถดีกว่า สำหรับวันนี้นะเจ้าไปก่อนแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเจ้าบ๊ายบายเจ้า